คุณจะเป็นเทวดาชั้นไหนก็ตามชั้นกามภพรูปภพอรูปภพเก่งกาจสามารถได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสูงสุดละในบรรดา สัตว์ทั้งหลายเนี่ยสัตตวาสทั้งหลาย แต่หลังจากตายแล้วคุณก็มีโอกาสไปเกิดในนรก ปริมาณเท่าดินมหาปฐพีเหมือนกัน ดังนั้นความความมีฤทธิ์มีอานุภาพมากของพรหมของเทวดา ไม่ได้ช่วยให้เทวดาพ้นนรกเลย แล้วเทวดาระดับอรูปเนี่ยโอ้โหน่าเป็นห่วงที่สุดเลย นะ ฟังธรรมะก็ไม่รู้เรื่อง ตายแล้วก็ไปทุกขติ เว้นแต่ได้สดับมาก่อนไปเกิด ในชั้นอรูป ถ้าได้สดับมาก่อนเกิดในชั้นอรูปจะเป็น นะ ตถาคตสาวโก เป็นสาวกของตถาคต ซึ่ง เมื่อยังประมาณอายุ ให้สิ้นไปก็จะปรินิพพาน นั่นคือเทวดาพวก สุตตวาอริยสาวโก พวกได้เคยสดับในสมัยเป็นมนุษย์ แต่ถ้าสมัยเป็นมนุษย์ไม่เคยสดับในคำตถาคต แล้วเก่งสมาธิไปถึงอรูป แล้วตายไป นะมีความชำนาญในสมาธิ นะวิญญาณังปฏิทิตังในอารมณ์นั้นจนกระทั่งกายแตกทำลาย ก็ไปเกิดในเทวดาชั้นนั้น จะเป็นอสุตตวา ปุถุชเนนะ เป็นเทวดาที่พระองค์เรียกว่าปุถุชนผู้มิเคยสดับ สอนไม่ได้ด้วย เหมือนอาจารย์ของพระพุทธเจ้า อาลาลดาบส อุทุกดาบส ไปเกิดใน อรูปภพแล้ว ตามไปสอนก็สอนไม่ได้เพราะเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ฐานะที่เป็นไปไม่ได้อย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่สัตว์นรกอย่างเดียว เทวดาที่มีอายุยืนยาวมาก ไม่อาจรู้ธรรมะอันนี้ได้ นะ ไปพูดเรื่องอนิจจัง ไม่เอา ไกลเหลือเกิน นะเห็นความไม่เที่ยงยากเห็นความดับยากเห็นไหม เสวยสุขขนาดไหน สุขมาก